นี้
ข้างบน ทำงาน
ก็นอนกันเป็นผู้ชาย
จุดการตลาด มีทั้งหมดกี่จุดจุดการตลาด
เอ่อการตลาดมีประมาณสี่จุดครับข้างในมีครับ
ไอ้นี่เป็นหนึ่งในใน
ครับผมครับ
เป็นจุดหลอก ปั่นบาคาร่าสองจุด
จุดปั่นอยู่ด้าน
ที่เป็นจุดเล่น
นี่จุดชักชักชวนเล่นอันนี้ชวน
จุดชักชวนฮะชักชวน
เว็บไซต์หลักๆนี่เว็บไซต์จีนี่อะไร
ชักชวน
จิมมี่ครับ
จีนี่แปดแปด
จิมมี่แปดแปด
แปดแปด
เนี่ยอันนี้อันนี้คือ
อันนี้เป็นเครือหนึ่งครับเครือข่ายเดียวกันนะเป็น
จิมมี่แปดแปดคือหน้ากากเข้าครั้งแรกต้องเจอจิมมี่แปดแปดก่อนแล้วก็
อืมพอเข้ามาเป็น
เจอ
ก็จะทะลุเข้ามา
เป็นรีบูทอันนี้เรื่องเรา
ดีบูท
อ่าน้องอธิบายท่านอธิบายนะท่านหน่อยทำไง
ทักทายอยู่ ที่ติดต่อใครอยู่ไม่รู้
เป็นไงเวลาเรายิงแอดแล้ว
เราทำยังไงเวลาเราทำหน้าที่ทำไงอธิบายนะครับ
อืม อืมลูกค้าคนนี้เล่นเท่าไหร่เล่นเยอะไหม
อันนี้น้องจะเป็นคนคุมอีกทีครับแต่ส่วนตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยเราเรา มีตัวอย่างไว้คนหนึ่งฮะเจ้าหน้าที่เจ้าที่อยู่ด้านนี้ก็จะมีหน้า
ผมก็ตั้งแบบนี้ตรงนี้ ผมแบบนี้ไป โฆษณา แล้วก็ก็บอกพวกตามนี้ แล้วก็เอาไปทีอันนี้ ทีอันนี้
แต่เขาโอนเงินมาเท่าไหร่ โอนมาเก็บ
สาม สามร้อยบ้าง มันไม่แน่นอนนะต่อ ร้อยหนึ่งก็มี สี่สิบห้าสิบก็มี
แล้วเจอเยอะที่สุดเท่าไหร่
จุดนี้มีทั้งหมดหกคนครับแล้วก็จะเอาตัวไปที่โรงพักส่วนหนึ่งนะครับเขาจับได้ทั้งหมดสี่สิบหกคนแล้วไปโรงพักสามสิบแปดคนครับ
อันนี้เป็นจุดอะไร
จุดนี้เป็นจุดที่ มีการสร้างเว็บขึ้นมาเป็นเว็บการพนันปลอมแล้วให้ลูกค้าเล่นก็โกงโกงในขณะที่เล่นนะฮะ หรือเขียนขึ้นมาเองแล้วก็